ดินถล่มคือการเคลื่อนที่ของมวลดินหรือหินลงมาตามลาดเขาด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลก โดยปกติ ดินถล่มที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ส่วนใหญ่น้ำจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเกิดดินถล่มเสมอ โดยน้ำจะเป็นตัวลดแรงต้านทานในการเคลื่อนตัวของมวลดินหรือหิน และน้ำจะเป็นตัวที่ทำให้คุณสมบัติของดินที่เป็นของเหลวเปลี่ยนไปเป็นของไหลได้
สาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้พื้นที่ต่างๆ มีความอ่อนไหวหรือมีความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักได้แก่ สาเหตุตามธรรมชาติ และสาเหตุจากการกระทำของมนุษย์
สาเหตุตามธรรมชาติ ความแข็งแรงของดิน โครงสร้างของแผ่นดิน ความแตกต่างกันของชั้นดินที่น้ำซึมผ่านได้ กับชั้นที่น้ำซึมผ่านไม่ได้ ที่จะทำให้น้ำขังใต้ดินมากจนดินเหลวบนที่ลาดเอียงทำให้เกิดการไหลได้ ความลาดเอียงของพื้นที่ ปริมาณน้ำฝน มีฝนตกมากเป็นเวลานานๆ มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อวัน ฤดูกาล ต้นไม้ถูกทำลายโดยไฟป่าหรือความแล้ง แผ่นดินไหว คลื่นสึนามิ ภูเขาไฟระเบิด การเปลี่ยนแปลงของน้ำใต้ดิน การสึกกร่อนของชั้นหินใต้ดิน การกัดเซาะของฝั่งแม่น้ำ ฝั่งทะเล และไหล่ทวีป สาเหตุจากการกระทำของมนุษย์ การขุดดินบริเวณไหล่เขา ลาดเขา หรือเชิงเขา เพื่อการเกษตร การสร้างถนน การขยายที่ราบในการพัฒนาที่ดิน การทำเหมือง เป็นต้น การดูดทรายจากแม่น้ำหรือบนแผ่นดิน การขุดดินลึกๆ เพื่อการก่อสร้างห้องใต้ดินของอาคาร การบดอัดที่ดินเพื่อการก่อสร้างทำให้เกิดการเคลื่อนของดินในบริเวณใกล้เคียง การสูบน้ำใต้ดินน้ำบาดาลที่มากเกินไป หรือการอัดน้ำลงใต้ดิน การถมดินเพื่อการก่อสร้าง ทำให้เพิ่มน้ำหนักบนภูเขาหรือสันเขา การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อขยายพื้นที่การเพาะปลูก การทำอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนักบนภูเขา และทำให้น้ำซึมลงใต้ดินมากจนเกินสมดุล
สำหรับวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุดินถล่ม ให้อพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย โดยให้ห่างจากแนวการไหลของดิน สองถึงห้า กิโลเมตร หลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่อยู่ใกล้ลำน้ำ เพราะอาจเกิดอันตรายจากดิน หิน ต้นไม้ที่ไหลมากับสายน้ำ ส่วนกรณีพลัดตกน้ำให้หาต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะและปีนให้พ้นน้ำ ห้ามว่ายน้ำหนีโดยเด็ดขาด เพราะอาจกระแทกกับซากต้นไม้หรือหินที่ไหลมาตามน้ำ ห้ามเข้าใกล้หรือกลับเข้าไปในบ้านที่ได้รับความเสียหาย เนื่องจากอาจจะเกิดการถล่มซ้ำได้ และปฏิบัติตนตามประกาศแจ้งเตือนภัยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด
การป้องกันไม่ให้เกิดภัยธรรมชาติที่เกิดจากดินถล่ม ควรปลูกพืชยึดหน้าดินบริเวณเชิงเขาและพื้นที่ลาดชันเพื่อลดความเสี่ยงของดินถล่ม
สังเกตอากาศ หากฝนตกหนักควรอพยพไปสู่พื้นที่ปลอดภัยโดยเร็ว สังเกตพื้นที่รอบที่อยู่อาศัย หากพบสิ่งบอกเหตุที่มีโอกาสเกิดดินถล่มให้แจ้งหน่วยงานรับผิดชอบดำเนินการแก้ไขโดยเร็ว